ดีใกล้วันสิ้นเดือนแล้วครับ ใครหารถนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รถมือสองนะครับ มีหลายรุ่นหลายสไตล์หลายแบบนะครับ ร้านผมหลักหมื่นต้นๆมีนะครับ ไปจนถึง 5-6 หมื่นถึงแสนนะครับ หรือใครที่อยากจะขายนะครับ มาที่ร้านผมได้เลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมตีราคาให้นะครับ เดิมๆอะไรพวกนี้จัดให้ได้หมดนะครับ ใครกำลังมองหารถอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ร้านผมนะครับ มีให้เลือกครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่วัยรุ่น ใครที่หาเดิมๆมีนะครับ พวกสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าอะไรเงี้ย ใครเอาป้ายมาตั้งอย่างงี้วะ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ นี่หน้าร้านผมประมาณนี้นะครับ ราคาหมื่นหลักหมื่นต้นๆมีครับเวฟนี่จัดมาให้แล้วตอนนี้เหลืออยู่3คัน สนใจรีบรีบทักเลยนะครับสกูปปี้มีนะครับ ก็คันนี้นะครับ เตรียมส่งไปจันทบุรี รถขนส่งยังไม่มาเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามาวันพรุ่งนี้นะ วันนี้น่าจะได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านกฤษฎาเซอร์กิตนะครับ ส่วนพวก 125 หัวเถิกหัวแหลมบังลมขายเงินสดเท่านั้นนะครับ นี่ มีหมดครับ คาบูหัวฉีด4วาล์วสตาร์ทมือ มีเกือบครบทุกสีมั้งนี่ผมว่านี่ ฝากไปด้วยครับ ร้านผมอยู่ฝั่งเส้นโรบินสันบุรีรัมย์นะครับ ก่อนถึงโฮมโปรนี่ครับ สมมุติลูกค้ามาจากฝั่งโรบินสันนะครับ เนี่ยโฮมโปรเนี่ยก่อนถึงโฮมโปรนะครับยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ร้านผมอยู่ซ้ายมือ สังเกตได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่สังเกตง่ายอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ